ครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับได้ ทำ จิ้มจุ่มจิ้มจิ้มจุ่มนะครับกินนะครับวันนี้โอ้โหได้เนื้อสดๆมานะครับพร้อมเครื่องในนะครับแล้วก็ตับนะครับผ้าคีริ้วนะครับน้ำจิ้มวาซาบิ นะครับพร้อมผักแก้มนะครับวันนี้ลองกินดูว่าจะอร่อยถูกใจคน อยากกินหรือเปล่านะครับก็ต้มน้ำร้อนๆ เนื้อลวกจิ้มลงไปในในน้ำร้อนๆลวกให้มันสุกพอสะดุ้งนะครับ ลองมาจิ้มน้ำจิ้มดูแล้วเขามีน้ำจิ้มทั้งสามน้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มข้าวคั่วน้ำจิ้มวาซาบิ นะครับแล้วก็น้ำ จิ้มแบบอีสานนะครับขี้เพี้ยแบบขมๆนะครับลองมาชิมกันว่าจะอร่อยดูหรือเปล่านะครับกับ การลวกจิ้มเนื้อแบบโคขุนโพนยางคำนะครับ อ่าลองครับอร่อยครับนี่ครับเครื่องในสามสิบกีบเราก็กินกันหลายคนนะครับแต่ละคนก็ชมว่าน้ำจิ้มมันอร่อยดีต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้นะครับของอร่อยมันต้องชิมกันดูหลายๆคนนะครับ ยิ่งกินเยอะยิ่งอร่อยกินหลายๆคนยิ่งแซ่บนะครับ
อันนี้วาซาบิอันนั้นเขา